โอ้ อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นสายลุ่มน้ำก่ำครับ
โอ้ โอ้ พี่น้อง มา ขา ลูก โตบักใหญ่ค่ะพี่น้อง
มาลูกมา
อันนี้ลูกมันพร้อมแยกแล้วแม่นบ่
พร้อมแยกแล้ว อ้วนสมบูรณ์ดี โครงสร้างใหญ่
อันนี้สายลำพูน
สายใหญ่เขาครับ สายใหญ่ลำพูน เขาเรียกสายใหญ่
โอ้ เป็นตาฮักเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องนำโชคฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมินะคะ คุณผู้ชมขา มื้อนี้พาพี่น้องคุณผู้ชมเข้ามาเบิ่งการให้อาหารนะคะ ได้เวลาอาหารเย็นของเด็กๆแล้วนะคะ ของน้องหนูนะคะ คุณผู้ชม มื้อนี้สิให้เป็นหญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเนเปียนี่กะทางฟาร์มนะคะ ปลูกเองนะคะ พี่น้อง ปลูกไว้ข้างๆแปลงอ้อยค่ะ ฟาร์มนำโชค ไร่นำโชคชัยภูมินะคะ ทำทั้งฟาร์มแล้วก็ทำทั้งไร่อ้อยนะคะ พี่น้องคุณผู้ชมคะ เฮ็ดหลายอย่างค่ะ แต่ว่าเราทำแบบยังไงล่ะ ทำแบบพอเพียงค่ะ พี่น้อง คือเฮ็ดตามกำลังอะค่ะ บ่ได้ลงทุนที่สูง บ่ได้มีการแบบว่าไปกู้เงินมาลงทุนนะคะ พี่น้อง คือเฮ็ดฟาร์มหนูนี่เฮาก็เฮ็ดแรกๆนะคะ ที่เราทำเลยนะคะ เฮาก็เริ่มเฮ็ดจากแค่สองสามบ่อค่ะ พี่น้อง เริ่มจากสองสามบ่อ แล้วที่นี่มันก็เริ่มออกลูกออกหลานนะคะ พี่น้องค่ะ ก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเฮาเริ่มเฮ็ดฟาร์มนะคะ เริ่มเฮ็ดฟาร์มครั้งแรกนะคะ พี่น้อง เดือนกรกฎาคม 2563 นี่เองนะคะ ซึ่งเวลาก็บ่ทันได้โดนเด้ค่ะ พี่น้องคะ มาถึงเดือนนี้ก็เข้าเดือนที่ 5 นะคะ พี่น้อง ตอนนี้หนูๆของเฮากะมีประมาณ 30 กว่าบ่อนะคะ พี่น้อง มีประมาณ 30 กว่าบ่อแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็สิพาพี่น้องเบิ่งหนูนะคะ ของฟาร์มนำโชคนะคะ พี่น้องขา มาเบิ่งบรรยากาศ นี่หญ้าเฮาปลูกเองนะคะ พี่น้อง หญ้าเฮาปลูกเอง หญ้ากะหญ้าปลูกเอง เป็นหญ้าอินทรีย์อย่างดีค่ะ พี่น้อง ให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ สวยงามนะคะ ต้นอวบอ้วนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่พาเบิ่งหนู อันนี้มีจักตัวคะเนี่ย
สองตัว
อันนี้สองตัว
เพราะว่าแยกลูกออกไปแล้วครับ
อ๋อ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ในช่วงผสมพันธุ์ต่ออีกอยู่
เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ พี่น้อง อยู่ในช่วงผสมพันธุ์นะคะ นี่คือลักษณะบ่อนะคะ ลักษณะบ่อ ถามว่าเฮาได้เดินระบบน้ำให้หนูบ่ กะยังนะคะ พี่น้อง
ยังบ่มีเวลา
การให้น้ำหนูเนี่ยค่ะ พี่น้อง เฮาก็ใส่เนี่ยค่ะ กระป๋องค่ะ พี่น้อง กระป๋องนมคาร์เนชั่นที่อันร้านชาไข่มุกเพิ่นเอาทิ้งนะคะ พี่น้อง ก็ไปขอซื้อเพิ่นมาในราคาถูกๆค่ะ คันสิขอซื่อๆ ก็เกรงใจค่ะพี่น้อง ก็เลยไปซื้อเพิ่นมานะคะ เดี๋ยวเบิ่งพาเบิ่งอีกค่ะ เบิ่งบ่อนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บ่ต้องลงทุนสูงค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น นี่มีสามตัว บ่อนี้มีสาม
หลายตัวอยู่
ฮะ อ๋อ นี่มันมีลูกด้วย
มีลูกประมาณห้าหกตัวนี่
แล้วมันอยู่ไหนหมด
นี่ไง
อ๋อ มันอยู่นี่
ลูกโตแล้วจะพอแยกแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็พอ บ่อนี่พอแยกลูกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยบ่ทันได้แยกเลยค่ะ เบิ่งมันเล่นน้ำดูละค่ะ พี่น้องเบิ่งดูละ บ่อเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีจักรุ่นเนี่ยปะ
รุ่นเดียว บ่อ
อันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียน่ะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
โอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
ตัวผู้ครับ อันนี้เป็นสายลุ่มน้ำก่ำครับ
โอ้โห พี่น้อง มา ขาว ลูก ตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้อง
มาลูกมา โชว์ตัวหน่อย เร็วๆๆ โอ้โห อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ
พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ ยังสวยค่ะพี่น้อง
น้ำหนักประมาณ 1.2 โลครับ ตัวนี้
สายลุ่มน้ำก่ำมาเต้
ครับ
เบิ่งค่ะ ป๊าดค่ะพี่น้องค่ะ
1.2 โล
หนูพุกใหญ่
อายุ ค่ะ 7 เดือนครับ
โอ้โห เป็นพ่อพันธุ์ค่ะพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มค่ะ โอ้โห โอ้ ดูตัวนะ อุ้ย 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 อุ้ย
ไม่เอา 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 ลงบ่อ ลงบ่อ
อย่าโดดใส่คนถ่ายเด้อล่ะ บ่เอาเด้ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ พี่น้อง เป็นบรรยากาศการให้อาหารค่ะ กะสิให้อาหารเวลาประมาณนี้ซุมื้อนะคะ เวลาสิอันทุ่ม ประมาณทุ่ม 6 โมงพวกเนี้ยค่ะ ให้ไปเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ให้เป็นหญ้านะคะ ก็ให้แค่นี้แหละค่ะ พี่น้อง ให้อาหารมื้อละครั้งนะคะ อันนี้มีอยู่สองตัว
อันนี้แยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้วค่ะ อันนี้ออกลูกไปแล้ว
แยกลูกให้ลูกค้าไปแล้ว
อ๋อ
แยกเป็นหนูขุนเดือนกว่า
อ๋อ นี่เพิ่นมาเอาเป็นลูกค้า เพิ่นมาเอาหนูไปขุนค่ะ เฮาก็แยกลูกจากบ่อนี่ไปให้ลูกค้าเพิ่นแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นขี้หนูบ่ อันนี้เฮาสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ย เอาไปใส่อ้อยค่ะ พี่น้องค่ะ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ พี่น้อง บ่ต้องใส่ ถ้ามีหลายๆ นะคะ เฮาก็สิเอาแทนพวกขี้ไก่ ขี้งัวไปเลยค่ะ ตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดเพื่อให้ เขาเอิ้นว่าหยัง ครบวงจรในตัวค่ะ พี่น้อง กำลังพยายามนะคะ โดยที่ไม่ใช้ทุนสูงนะคะ พี่น้อง เฮาสิอยู่แบบจังซี่นะคะ
อันนี้คือแยกลูกไปแล้วแต่ว่า ตัวเจ้าของเขายังบ่ทันมีเวลาทำความสะอาดอยู่ครับ
อันนี้บ่วันทำความสะอาด
เอาไว้อีกจากมือสองมือก่อนครับว่างก่อนปลูกอ้อยเสร็จก่อนครับ
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะน้องหนูของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
ครับอันนี้เขาก็น่าจะผสมพันธุ์กันอีกจักประมาณ บ่เกิน25มื้อก็น่าจะได้รุ่นต่อไปอีกครับลูกครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามีอันบ่อใดที่มันคลอดบ่
บัวที่มันคลอด
คลอดเราสามารถดูได้นะคะพี่น้องคือหนูอะค่ะ
เอา ส่วนมากมันก็เดี๋ยวเสี่ยงในหญ้าละ เพราะว่าเอาหญ้าใส่ให้เขาครับครับ
อ๋อ หนูอะค่ะ พี่น้องคืออันถ้ามันคลอดลูกนะคะ บางฟาร์มเพิ่นจะบ่ให้เปิดเพิ่นว่าถ้าบ่คุ้นเคยนะคะพี่น้องหนูมันจิตื่นแล้วมันจิกัดลูกค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเพิ่นค่ะ
นี่ครับบ่อนี่ห้องอี้อี้อยู่ใน ห้องอี้อี้อยู่ในหญ้าเขาครับ
พี่น้องมันออกลูกแล้วมันเอาลูกเสียงไว้ในเฟียงค่ะพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับบ่อนี้สายลำพูน
บ่อนี่สายลำพูนไม่จากตัวนี่ลูกมันที่ค่ะน่ะ
ครับ ครับนี่ลูกมัน
อันนี้ลูกมันพร้อมแยกแล้วมันบ่
ครับ พร้อมแยกแล้ว อ้วนสมบูรณ์ดีโครงสร้างใหญ่
อันนี้สายลำพูนค่ะพี่น้อง
ได้สายใหญ่เขาครับสายใหญ่ลำพูนเขาเรียกสายใหญ่ลำพูน
โอ้ยเป็นตาฮักเนาะค่ะ
ครับโครงสร้างใหญ่มาก
เป็นตาฮักเป็นตาแพง
หนูแค่กำลังจะร่วมเดือนกว่า
อ๋อท่านได้พอเดือนบ่คะเนี่ย
พอสิเข้าเดือนกว่านี่ครับ
อ๋อกำลังเดือนกว่าๆเนาะ
ครับ น่าจะได้3
อ๋อค่ะ
ขีดขึ้นแล้ว
สายลำพูนแล้วก็มีออกลูกทับกันเพราะว่าบ่ทันได้แยกลูกออกนะคะก็ออกมาอีกนะคะพี่น้องคะ
ครับ
อุ้ยแต่ฮักหลายค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกนะคะว่าเมื่อต่อไป หนูฟาร์มนำโชค สิกินอีหยังแน่นะคะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ